วิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ระดับชั้นประถมศึกษา ปีที่ 3 เรื่อง พุทธสาวก สามเณร sangkijja โรงเรียนผไทอุดมศึกษา วัตถุประสงค์ 1. นักเรียนสามารถบอกประวัติโดยสังเขปของสามเณร sangkijja ได้อย่างถูกต้อง 2. นักเรียนสามารถแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อคิดและคุณธรรมที่ได้จากเรื่องของสามเณร sangkijja ได้อย่างเหมาะสม
สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคน กลับมาพบกับครูมินเช่นเคยนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่า ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่นะที่เราเจอกัน ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 หรือว่าครั้งที่ 6จำกันได้ไหมคะ แต่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ครั้งแล้ว นักเรียนก็อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนเก่าๆกันบ้างนะคะ และในวันนี้ค่ะครูมิ้นก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาสอนนักเรียนเช่นเคยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ เป็นเรื่องในหน่วยของศาสนานั่นเองค่ะ นั่นก็คือเรื่องพุทธสาวกค่ะ พุทธสาวกนะคะก็คือผู้ที่มีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนา เป็นผู้ที่ช่วยเผยแผ่พระธรรมให้เกิดประโยชน์สุขแก่ผู้คนค่ะ มาตั้งแต่ในสมัยอดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ นักเรียน การเรียนรู้เรื่องพุทธสาวกเนี่ยจึงมีประโยชน์ต่อนักเรียนเป็นอย่างมากเลยค่ะ หลายคนอาจจะคุ้นชินกับคำว่าพุทธสาวกถูกต้องไหมคะ นั่นก็ไม่แปลกเลยค่ะ เพราะว่าพุทธสาวกเนี่ยเราเรียนมาตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่พุทธสาวกในแต่ละระดับชั้นนั้นก็จะแตกต่างกันไปค่ะ ซึ่งในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีนี้นะคะ พุทธสาวกที่นักเรียนจะได้เรียนกันนั้นก็คือสามเณร sangkijja ค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะฟังประวัติของสามเณร sangkijja แล้วใช่ไหมคะ มาฟังกันค่ะ แล้วนักเรียนช่วยกันสังเกตด้วยนะคะว่า คุณธรรมของสามเณร sangkijja ที่นักเรียนควรจะเอาไปเป็นแบบอย่างนั้นคือข้อใด
สามเณร sangkijja เป็นบุตรของธิดาเศรษฐีชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่ง ในขณะที่อยู่ในท้องมารดานั้นเอง มารดาได้เสียชีวิตลง ญาติพี่น้องจึงนำนางไปเผา ในขณะที่ไฟกำลังไหม้ร่างกายของนางอยู่นั้น เป็นอัศจรรย์ที่ไฟไม่ไหม้ส่วนท้อง พวกสัปเหร่อได้ใช้หลาวเหล็กแทงส่วนท้องที่ไฟไม่ไหม้นั้นเสร็จแล้วก็กลบด้วยถ่านเพลิง ปลายหลาวเหล็กได้ไปกระทบที่หางตาของทารกพอดี พอกลบถ่านเพลิงเข้ากับส่วนที่ยังไม่ไหม้แล้ว ก็พากันกลับบ้าน หวังว่าพรุ่งนี้ค่อยมาดับไฟเก็บอัฐิ ไฟได้ไหม้ร่างของมารดานั้นหมดสิ้น เว้นเฉพาะทารกน้อยเท่านั้นที่รอดชีวิตอยู่ได้อย่างปาฏิหาริย์ เหมือนกับนอนอยู่ในกลีบบัวก็เป็นได้ ไฟไม่ได้ทำอันตรายใดๆเลย ที่เป็นเช่นนั้น เพราะผู้ที่เกิดในภพสุดท้าย ถ้ายังไม่บรรลุพระอรหันต์แล้ว อะไรก็ไม่สามารถทำให้เสียชีวิตได้ เช้าวันรุ่งขึ้น พวกสัปเหร่อมาดับไฟ เห็นเด็กนอนอยู่โดยปราศจากอันตราย ก็อัศจรรย์ใจ อุ้มกลับบ้านไปให้พวกหมอทำนายชีวิตดู หมอทำนายไว้สองด้าน คือ ถ้าเด็กอยู่ครองเรือน พวกเครือญาติเจ็ดชั่วโคตรจักไม่ยากจน ถ้าออกบวชจักมีพระ500รูปเป็นบริวารแวดล้อม พวกญาติจึงได้ตั้งชื่อว่า sangkijja เพราะหางตาเป็นแผลเพราะถูกเหลาเหล็ก sangkijja กุมารมีอายุได้ 7 ขวบ เมื่อทราบประวัติของตนเองจากปากของเด็กเพื่อนบ้าน ก็ปรารถนาจะบวช พวกญาติจึงพาไปขอบวชจากพระสารีบุตร ในวันบวช พระเถระให้ตัจจะปัญจกกรรมฐานแล้วให้บวช สามเณรได้บรรลุพระอรหันตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา ในขณะที่ปลงผมเสร็จนั่นเอง สมัยนั้นมีกุลบุตรชาวเมืองสาวัตถีประมาณ 30 คน ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า แล้วมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา แล้วก็ขอบวช เมื่อบวชได้ 5 พรรษา เรียนวิปัสสนากรรมฐานจากพระพุทธเจ้าแล้ว ก็มีความประสงค์จะพากันไปปฏิบัติธรรม ณ ป่าแห่งหนึ่ง จึงพากันมาทูลลาพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์เห็นภัยอย่างหนึ่งจะเกิดแก่ภิกษุเหล่านี้ เกรงว่าจะไม่บรรลุธรรม มีสามเณร sangkijja เท่านั้นที่จะช่วยพวกพระเหล่านี้ได้ พระองค์จึงรับสั่งให้ภิกษุเหล่านั้นไปอำลาพระสารีบุตรก่อนแล้วค่อยไป พวกภิกษุได้ไปลาพระสารีบุตร พระเถระทราบความใน จึงเอ่ยปากมอบสามเณร sangkijja ให้ไปด้วย พวกภิกษุปฏิเสธ เกรงว่าจะเป็นภาระไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม พระเถระจึงบอกให้ทราบว่า สามเณรนี้จักไม่เป็นภาระของพวกเธอ พวกเธอต่างหากที่จะเป็นภาระของสามเณร พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องนี้ดี จึงส่งพวกเธอมาลาเรา เมื่อเป็นเช่นนี้ พระภิกษุจึงจำเป็นต้องพาสามเณร sangkijja ไปด้วย รวมเป็น 31 รูป อำลาพระเถระแล้วก็เดินออกไป
เดินทางไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง พวกชาวบ้านมีความเลื่อมใสศรัทธา จึงนิมนต์ให้อยู่จำพรรษา พร้อมรับปากจะพากันอุปถัมภ์บำรุงตลอดพรรษา พวกภิกษุเหล่านั้นจึงรับนิมนต์ ในวันเข้าพรรษา พวกภิกษุได้ตั้งกติกากันไว้ว่า ยกเว้นเวลาเช้าบิณฑบาตและเวลาเย็นบำรุงพระเถระเท่านั้น เวลาที่เหลือให้ปฏิบัติธรรม ห้ามอยู่ด้วยกันสองรูป ต้องบรรลุธรรมให้ได้ภายในพรรษานี้ ถ้ารูปใดไม่สบาย พึงตีระฆังบอกพวกเราจะมาปรุงยาถวาย เมื่อทำกติกาตกลงกันอย่างนี้แล้ว ก็แยกย้ายกันไปปฏิบัติธรรม ต่อมาวันหนึ่ง มีชายยากไร้คนหนึ่ง หนีภัยแล้งมาจากเมือง หวังจะไปพึ่งพาลูกสาวอีกเมืองหนึ่ง เดินผ่านมาถึงหมู่บ้านนั้น ด้วยอาการอิดโรย ขณะนั้นพวกพระภิกษุได้กลับมาจากบิณฑบาต กำลังจะฉันข้าวเช้าพอดี พบเข้าจึงสอบถาม เมื่อทราบเรื่องแล้ว เกิดความสงสารโยมที่ไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว จึงบอกให้ไปหาใบไม้จะแบ่งอาหารให้ ชายยากไร้หลังกินข้าวอิ่มแล้ว ก็สอบถามพวกท่านว่า มีกิจนิมนต์หรือไร พระคุณเจ้าจึงได้อาหารมากมายขนาดนี้ ไม่มีหรอกโยม เป็นเรื่องปกติของที่นี่ พวกภิกษุตอบ เขาคิดว่าเราทำงานแทบตาย ก็ไม่ได้กินอาหารดีเช่นนี้ จะไปอยู่ทำไมที่อื่น อยู่อาศัยกับพระพวกนี้สบายดีกว่า จึงขออนุญาตอยู่ทำวัดปฏิบัติ อุปถากพระสงฆ์ด้วย พวกพระภิกษุก็อนุญาต เขาขยันทำงานช่วยเหลือพระภิกษุเหล่านั้นเป็นอย่างดี เวลาผ่านไป2 เดือน ชายยากไร้นั้นอยู่สุขสบายดีตลอดมา
แต่เขากลับคิดถึงลูกสาว จึงแอบหนีออกจากที่พักสงฆ์ไป โดยไม่ได้บอกกล่าวอำลาแก่ผู้ใด เพราะเกรงว่าพระสงฆ์จะไม่อนุญาต หนทางที่ชายยากไร้นั้นไป จะต้องผ่านดงใหญ่แห่งหนึ่ง ในดงนั้นมีโจร500 คน ได้บนบานเทวดาว่าจะถวายพลีกรรมในวันที่7 วันนั้นเป็นวันที่7พอดี เมื่อชายยากไร้เดินผ่านเข้าไปกลางดง ก็ถูกพวกโจรจับมัดไว้ เตรียมทำพิธีพลีกรรมแก่เทวดา เขาตกใจกลัวตาย ได้ร้องขอชีวิตไว้ และเสนอว่าเขาเป็นคนยากไร้ เทวดาอาจจะไม่ชอบใจ พวกภิกษุเป็นผู้มีศีลสกุลสูง เทวดาท่านจึงจะชอบใจ ไปจับพวกภิกษุมาทำพลีกรรมจะดีกว่า พวกโจรเห็นดีด้วย จึงให้เขาไปที่พักสงฆ์ เขาได้พาพวกโจรไปที่สำนักสงฆ์แล้วตีระฆัง พวกภิกษุเมื่อได้ยินเสียงระฆัง เข้าใจว่ามีภิกษุไม่สบาย ก็มารวมตัวกันที่ศาลา หัวหน้าโจรจึงประกาศให้ทราบว่าต้องการภิกษุหนึ่งรูปเพื่อไปทำพลีกรรม พระทั้ง30รูปต่างอาสาไปตายทั้งสิ้น ตกลงกันไม่ได้ สามเณรsangkijjaจึงขออาสาไปเอง พวกภิกษุไม่ยอม เพราะสามเณรเป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตรฝากมา เกรงว่าพระเถระจะติเตือนได้ สามเณรจึงบอกให้ทราบว่า พระพุทธเจ้าและพระอุปัชฌาย์ให้ตนมาก็เพื่อมาแก้ปัญหานี้เอง จึงยกมือไหว้พวกภิกษุเดินตามพวกโจรไป พวกภิกษุซึ่งยังเป็นปุถุชนต่างก็ร้องไห้สงสารสามเณรพร้อมกำชับหัวหน้าโจรว่าในช่วงที่พวกท่านตะเตรียมสิ่งของ ขอให้นำสามเณรไปไว้ที่อื่นก่อนนะ สามเณรจะกลัว หัวหน้าโจรได้นำสามเณรไปที่ดงนั้น แล้วทำตามภิกษุสั่งไว้ เมื่อตะเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้ว หัวหน้าโจรได้ถือดาบ เดินเข้าไปหาสามเณรหวังจะตัดคอ สามเณรได้นั่งเข้ายานนิ่งอยู่ พอไปถึง หัวหน้าโจรก็ฟันลงเต็มแรง ปรากฏว่าดาบงอ เขาเข้าใจว่าฟันไม่ดี จึงยกดาบขึ้นฟันใหม่ ปรากฏว่าดาบพับม้วนจนถึงด้าม หัวหน้าโจรเห็นปาฏิหาริย์เช่นนั้น เกิดอัศจรรย์ใจยิ่งนัก คิดว่าดาบเราฟันหินหินยังขาด แต่บัดนี้ได้งอพับดังใบตาล ดาบนี้ไม่มีจิตใจยังรู้คุณของสามเณร เรามีจิตใจยังไม่สำนึกเสียอีก หัวหน้าโจรได้ทิ้งดาบลงดิน แล้วคุกเข่าลงกราบสามเณร พร้อมถามว่า เณรน้อย คนเป็นพัน เห็นพวกผมแล้วต้องตัวสั่นวิ่งหนีไป แต่สำหรับท่านแล้ว แม้เพียงความสะดุ้งแห่งจิต ก็มิได้มีเลย หน้าตาก็ผุดผ่องแจ่มใส ทำไมท่านจึงไม่ร้องขอชีวิตเล่า สามเณรออกจากญาณ แล้วแสดงธรรมแก่หัวหน้าโจรว่า โยม ธรรมดาอัตภาพของพระอรหันต์เป็นเหมือนของหนักวางอยู่บนศีรษะ พระอรหันต์เมื่ออัตภาพนี้แตกไปย่อมยินดี พระอรหันต์จึงไม่กลัวตาย ทุกข์ทางใจย่อมไม่มีแก่พระอรหันต์ผู้ไม่มีความห่วงใย ผู้ก้าวล่วงภัยทุกอย่างได้แล้ว หัวหน้าโจรพอได้ฟังคำสามเณรแล้ว พร้อมลูกน้องทั้งหมด ได้ไหว้สามเณรแล้วขอบวช สามเณรได้ตัดผมและชายผ้าด้วยดาบของโจรเหล่านั้น แล้วให้บวชเป็นสามเณรถือศีล10 เสร็จแล้วได้พาสามเณรเหล่านั้นกลับไปยังที่พักสงฆ์ ให้ภิกษุทราบความปลอดภัยของตนแล้ว ได้อำลาพวกภิกษุพาสามเณรเหล่านั้นไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมว่า ผู้มีศีลแม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวยังประเสริฐกว่าการทำโจรกรรมไม่มีศีลมีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี ในเวลาจบพระธรรมเทศนาสามเณรเหล่านั้นก็ได้บรรลุพระอรหันต์ทั้งหมด
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ซาบซึ้งถึงเรื่องสามเณรsangkijjaกันบ้างหรือยังเอ่ย ในตอนท้ายนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่า ที่พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาไว้ว่า ผู้มีศีลแม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวก็ยังประเสริฐกว่า การทำโจรกรรมไม่มีศีลมีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี ประโยคนี้นะคะ มีความหมายว่า คนเราเมื่อเกิดมาแล้วนั้น ควรสร้างประโยชน์แก่ส่วนรวม แม้จะมีชีวิตอยู่ไม่นาน ก็จะเกิดความประเสริฐ ต่างกับคนที่เกิดมาแล้วทำแต่ความชั่ว ถึงแม้ว่าจะมีชีวิตอยู่ได้นานนั้น ก็จะถือว่าชีวิตนั้นไม่มีคุณค่าอะไรเลย เห็นแบบนี้แล้ว นักเรียนก็อย่าลืมที่จะหมั่นทำความดีกันด้วยนะคะ เพราะสิ่งดีๆเหล่านี้จะได้ติดตัวนักเรียนไปตลอดนั่นเองค่ะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องสามเณรsangkijjaนะคะ ก็คือการเสียสละค่ะนักเรียน ถ้านักเรียนรู้จักเสียสละ ก็จะทำให้ชีวิตของเรานะคะ อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน และในวันนี้เรื่องราวดีๆของเราก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนนะคะ ถ้านักเรียนมีข้อไหน หรือว่ามีข้อสงสัยใดๆ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปตั้งแต่เริ่มต้นได้เลยนะคะ นักเรียน และในวันนี้ค่ะ ก็ได้หมดเวลาลงแล้วครูมิ้นขอย้ำเตือนนักเรียนนะคะว่า นักเรียนอย่าลืมที่จะไปดาวน์โหลดใบกิจกรรม แล้วมาทำให้เรียบร้อย ให้คุณพ่อคุณแม่ส่งมาให้ครูมิ้นด้วยนะคะ ก่อนที่จะส่งนั้นนักเรียนต้องดูให้ละเอียดด้วยนะคะว่า ใบกิจกรรมครบถ้วนหรือเปล่า ถ้าครบถ้วนแล้วส่งมาได้เลยนะคะ ภายในวันเวลาที่กำหนดค่ะครูมิ้นรอตรวจอยู่นะคะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ